เครือโรงแรมยักษ์กระทุ้งยกเลิก Thailand Pass ตัวเกะกะการเปิดประเทศ ประเทศอื่นเขาผ่อนคลายมาตรการกันไปหมดแล้ว เรื่องของ Thailand Pass เป็นตัวเกะกะการเปิดประเทศเนี่ยเอาเป็นคนพูดเอง แต่ว่าเครือโรงแรมยักษ์เนี่ยเขาออกมาหลายรอบแล้ว ขอให้รัฐเนี่ยยกเลิกสารพัดอย่าง อันนี้คือถือว่าข้ามสเต็ปไปเลยยกเลิก Thailand Pass เพราะว่า Thailand Pass ถ้ายกเลิกแล้วเนี่ยอันอื่นก็จะต้องยกเลิกตามไปด้วยถูกไหม ฉะนั้นยกเลิก Thailand Pass อย่างเดียวไปทั้งยวงนะ แต่ว่าสิ่งที่คนจัดการประเทศจะทำ ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนจริงก็คือเลิก Test and Go ในวันที่ หมายถึงว่าประชุมนะ ประชุม ยี่สิบสอง เมษายนเนี่ย ถ้าจะมีทำอะไรก็คงจะเป็นยกเลิก Test and Go คงจะนะครับ ต้องรอฟัง ยี่สิบสอง เมษายนอีกทีนึง แต่ Thailand Pass เขาจะยังไม่ยกเลิก เขาไม่เคยพูดเลย ว่า หนึ่ง พฤษภาจะยกเลิก Thailand Pass เขาไม่ได้บอก เขาบอกแต่ว่า หนึ่ง มิถุนาซึ่งมันช้าเกินไป อ่า ฉะนั้นต้องเลิก Thailand Pass ตอน หนึ่ง พฤษภาถึงจะถูกต้อง หรือจริงๆเลิกตอนนี้เลยก็ดี ตามข่าวนะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ เครือโรงแรมยักษ์ที่พูดถึงนี้ก็เหมือนเดิม ก็คือมีโรงแรมชื่อดังมากมาย ทั้งในและต่างประเทศ แล้วก็มีร้านอาหารดังๆต่างๆที่อยู่ในห้าง เขาเรียกว่าเป็นเจ้าของเลยอ่ะ เจ้าของบริษัทเลยอ่ะ เป็นมหาเศรษฐี billionaire ก็น่าจะเป็นแสนล้านเลยมั้ง ก็คือทำหนังสือถึงท่านผู้นั้น ขอยกเลิก Thailand Pass และ Test and Go หันไปใช้มาตรการเดิมก่อนโควิด ก่อนโควิดก็คือไม่ต้องมีอะไรเลยไง ใช่ไหม ชี้หลายประเทศเริ่มคลายล็อกกันแล้ว คือคนนี้เป็นฝรั่งนะครับ แต่ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มาทำธุรกิจในไทย แล้วก็ธุรกิจเจริญเติบโตจนเป็นเครือโรงแรมยักษ์ใหญ่ ซึ่งมีร้านอาหารชื่อดังมากมาย อ่า อันนี้คือมีเนื้อหาที่น่าสนใจหลายอย่าง แม้สำนักข่าวต่างๆ อ๋อ ต้องบอกก่อนว่าการกระทุ้งครั้งนี้เป็นการกระทุ้งก่อนที่จะมีการประชุม แถมยังกระทุ้งก่อน สองถึงสาม วันล่วงหน้าเท่านั้นเองด้วย ฉะนั้นจะดูว่าจะมีแรงกระเพื่อมมากแค่ไหน แม้สำนักข่าวต่างๆจะรายงานจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาลงสุวรรณภูมิมากขึ้น ภายหลังจากที่มีการยกเลิกการตรวจก่อนเดินทาง ตอนนี้เราต้องการให้เลิกตรวจหลังเข้าและเลิก Thailand Pass แต่ถึงอย่างนั้นผู้โดยสารขาเข้าที่สุวรรณภูมิในเดือนเมษายนนี้ยังมีเฉลี่ยแค่วันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม คน ถือว่าเป็นจำนวนน้อยมาก เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนช่วงที่โควิดเพิ่งมาปี หกสาม เนี่ย ที่โควิดมาเดือนแรกเนี่ย ยังมีถึงกว่า ห้าหมื่น คนต่อวัน ปัจจุบันได้แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ยังห่างกันเกือบ ห้า เท่า คือช่วงตอนเดือนมีนาเนี่ย เราจะมีเฉลี่ยวันละ หกพัน กว่าคน พอเรายกเลิกตรวจก่อนเดินทาง ตรวจตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่องอ่ะ ตอนยกเลิกไปก็เพิ่มจาก หกพัน เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต่ก็ยังเทียบของเดิมไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะมีการยกเลิกการตรวจก่อนเดินทาง แต่ว่าเมื่อเดินทางถึงไทยก็ยังต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หลังเข้าไทยอยู่ดี และต้องจองโรงแรมและชำระเงินค่าที่พักโรงแรมอีกหนึ่งคืน แสดงว่าเขาไม่ได้ชอบไง ก็เขาเป็นเจ้าของเครือโรงแรมใช่ไหม อ่า ก็นี่ไงต้องจองโรงแรมเนี่ยเขาไม่ได้ชอบหรือ แสดงว่าเขาไม่อยากได้ โรงแรมไม่อยากได้ อีกทั้งยังต้องซื้อประกันสุขภาพเพื่อขอรับวีซ่าและหนังสือรับรองการเดินทางเข้าประเทศไทยคือ Thailand Pass หมายความว่าผู้เดินทางต้องผ่านกฎระเบียบหลายๆขั้นตอนกว่าจะเข้าประเทศไทยได้ เนื่องจากสถานการณ์การเดินทางในปัจจุบัน นักท่องเที่ยวเผชิญกับความไม่แน่นอนต่างๆ ทำให้นักท่องเที่ยวต้องการความยืดหยุ่นในแผนการเดินทาง มาตรการใดที่มีเงื่อนไขหรือมีข้อจำกัด เออเอาเป็นว่า ถ้ามีเงื่อนไขในการเข้าประเทศแม้แต่นิดเดียวอ่ะ มันก็สกัดจำนวนคนเข้าประเทศให้เหลือน้อยลงได้แล้ว ก็คือมาตรการต่างๆอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นมากหรือน้อยแค่ไหนก็ตามเนี่ย จะเป็นปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจการเข้าประเทศนั้นๆ เราจึงเห็นหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศที่พึ่งพาการท่องเที่ยวจากต่างชาติ ได้ยกเลิกมาตรการเกี่ยวกับการเข้าประเทศทั้งหมด เพื่อเร่งฟื้นฟูการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ ของเราปากก็บอกนะ ว่าเดี๋ยวจะเยียวยา เดี๋ยวจะให้ไอ้นู่นไอ้นั่นอันนี้มันดีขึ้น แต่สุดท้ายก็ค่อยๆชะลอเตะถ่วงกันไป เลิกไปเดือนละนิดเดือนละหน่อยแทนที่จะรีบเลิกให้หมดแบบที่ประเทศอื่นเขาทำกัน อย่างเช่นประเทศสิงคโปร์ได้ยกเลิกมาตรการกักตัวรวมถึงการลงทะเบียนขอเข้าประเทศสำหรับ คนที่ฉีดวัคซีนครบแล้วตั้งแต่หนึ่งเมษายนหมายความว่าเข้าสิงคโปร์ก็ไม่ต้องลงทะเบียน เอ่อและไม่ต้องกักตัว อย่างเช่นกัมพูชากลับมาให้ทำวีซ่า on arrival สำหรับต่างชาติทุกคน ยกเลิกข้อกำหนดที่จะต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนเดินทาง และยกเลิกการตรวจ เอ ที เค เมื่อมาถึงกัมพูชา นี่เขา advance กว่าเรานะ หมายความว่าเข้ากัมพูชาตอนนี้ไม่ต้องมีอะไรเลย แม้กระทั่งตรวจ เอ ที เค ที่สนามบินก็ไม่ต้องมี ก๊อฟก็เคยบอกนะครับว่าต่อให้เหลือแค่ตรวจ เอ ที เค ที่สนามบินเนี่ย มันยังมีความเสี่ยงอยู่ดี เพราะว่าถ้าเป็นบวกเมื่อไหร่เนี่ย ถ้ามาตรการบวกบวกจั่วบวกหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ย มันยังอยู่เนี่ย เขาก็มีความเสี่ยงอีกอยู่ดี เอาเป็นว่าต่อให้เลิกทุกอย่างนะ เลิก Thailand Pass เลิก Test and Go คือไม่ต้องลงทะเบียนอะไร ไม่ต้องจอง ไม่ต้องซื้ออะไร เหลือแค่ตรวจ เอ ที เค ที่สนามบินเนี่ย ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดี แถมพี่กัมพูชาก็ไม่ได้เพิ่งจะยกเลิก ยกเลิกตั้งแต่ สิบเจ็ด มีนาคมแล้ว คือของเดิมเขาก็โอเคอยู่แล้วนะ ก็คือเหลือแค่ตรวจ เอ ที เค ตอนลงเครื่อง เขาก็โอเคอยู่แล้วนะ ตอนนี้เขาก็เลิกการตรวจ เอ ที เค ตอนลงเครื่องที่สนามบินด้วยเช่นกัน แล้วก็ยังมีอีกหลายประเทศนะ เหมือนรายงานสถานการณ์ของโลกใบนี้ให้ท่านรู้ ไม่รู้ท่านอ่านหรือเปล่านะ แต่เชื่อว่าเขาคงจะส่งให้หลายคนนั่นแหละ ในกรณีที่ท่านไม่อ่านก็เดี๋ยวพวกที่อ่านก็จะได้ไปเผื่อจะคิดได้บ้างอย่างนี้หรือเปล่า เอ่อ หลายประเทศในยุโรป อเมริกา ประเทศในตะวันออกกลาง และมาลดีฟ ซึ่งได้มีการผ่อนคลายมาตรการที่เข้มงวดของตัวเองด้วยเช่นกัน ดังนั้นประเทศไทยควรจะเลือกที่จะยึดตามหลักการของหลายๆประเทศ ของเรายึดหลักของตัวเองก็คือพี่น้องยังไงก็ต้องปลอดภัย วงเล็บพี่น้องเคยถามเขาหรือยังเขาต้องการไหม ก็ที่ยังต้องมีการแม้กระทั่งตรวจ เอ ที เค ที่ตอนลงสนามบินเนี่ยเพื่อความสบายใจของคนในประเทศ คือคนในประเทศเขาไม่สบายใจเพราะว่าคุณยังมีมาตรการในประเทศอยู่ เขาไม่สบายใจถ้าเกิดว่าเขามีปัญหาอะไรเขาก็ต้องเสียเวลาอะไรสักอย่างนึงอย่างน้อยถึงแม้จะกักตัวที่บ้านได้ก็เสียเวลาเขาไม่สามารถทำมาหากินได้ดังนั้นปัญหาคือมาตรการมาตรการของคนจัดการประเทศชุดนี้ ยังมีมาตรการกับคนในประเทศอยู่เขาก็เลยกังวลกับมาตรการฉะนั้นควรจะเลิกให้หมดทั้งมาตรการในประเทศก็ต้องเลิกด้วยแล้วก็เลิกอ้างด้วยความปลอดภัยของพี่น้อง แล้วก็ควรจะกลับมาใช้กฎการเข้าประเทศเดิมของไทยที่ทำตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะมีโควิด สิบเก้า ผมเชื่อว่ารัฐบาลไทยควรจะตระหนักว่าการติดเชื้อโอมิครอนจากในประเทศนั้นสูงกว่าการติดจากต่างประเทศถึง เก้าสิบเก้าต่อหนึ่ง และผมยังเชื่อมั่นในประชาชนชาวไทยที่มีความเข้าใจลักษณะโรคประจำถิ่นของโอมิครอน <laughs> เขายังไม่ได้ให้เป็นนะ แล้วเขาก็จะเหมือนจะเริ่มเตะถ่วงด้วยซ้ำว่าเออเราต้องรอดูความพร้อมหลายๆด้าน ดังนั้นเงื่อนไขที่จะต้องมีการอนุมัติเข้าประเทศล่วงหน้าและ กำหนดหาต้องตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อมาถึงไทยนั้นไม่มีความจำเป็นและไม่มีประสิทธิผล ฉะนั้นเข้าเรื่องเลย ผมขอเสนอให้ยกเลิก Thailand Pass แล้วก็ยกเลิกว่าจะต้องซื้อประกันสุขภาพ และยกเลิกการตรวจเมื่อเดินทางมาถึงไทยอย่างทันที เนื่องจากเอกสารรับรองการฉีดวัคซีน หรือใบรับรองแพทย์กรณีหายจากโควิด สิบเก้า นั้น ก็เพียงพอต่อการอนุญาตให้เข้าประเทศแล้ว ก็มีหลายคนก็มาถาม คือเชิงว่าเออหายจากโควิดแล้วมีใบรับรองแพทย์ มันจะใช้ทำอะไรได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาแยกกันเลยนะ ว่าเออคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแต่มีใบรับรองว่าหายจากโควิดแล้วเนี่ยใช้แทนใบฉีดวัคซีนได้ แต่ของเรานี่ ยังไม่นับเลยในเรื่องนี้นะ คือเรื่องสำคัญอย่างอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของไทยเนี่ย คือเราก็ชะลอเราก็ช้าเหลือเกิน เขาก็บอกว่าผมและผู้ประกอบการรายอื่น พร้อมที่จะทำงานกับรัฐบาลเพื่อช่วยกันวางแผนฟื้นฟูการท่องเที่ยวของไทย เพิ่มความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยว ตลอดจนแนวทางด้านสุขภาพและอนามัยเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว แปลอีกรอบหนึ่งก็คือ เลิกไปให้หมดเถอะ พวกเราเนี่ยจัดการกันเองได้ ไม่ต้องมาอ้าง ความพยายามต่างๆเหล่านี้เมื่อรวมกับการสื่อสารที่ชัดเจนเกี่ยวกับมาตรการเดินทางเข้าประเทศ แสดงว่าที่ผ่านมามันไม่ชัดเจนไง ก็จะมีหลายคนบอกเลยว่า เออ ฟังที่แถลงเนี่ย ฟังยังไงก็ไม่รู้เรื่อง ใช่ไหม เออ ก็มีแต่เรานี่แหละที่มาพยายามสรุปเรื่องนี้ให้ฟังอยู่เรื่อย เออ ก็คือ จะช่วยให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยประสบความสำเร็จ ผมขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับการพิจารณาของท่าน อันนี้คือเป็นภาพจากข่าวนะครับ ไม่รู้ใครทำ สำนักข่าวนี้เขาทำหรือตัวเครือโรงแรมนี้เขาทำให้ท่านท่านเขาดู ก็คือรายชื่อประเทศและมาตรการเดินทางเข้าประเทศ ไทยแลนด์ เงื่อนไขต้องแสดงผลการตรวจโควิด สิบเก้า นะครับ หน้าเบ้ตรงนี้ต้องตรวจเมื่อเดินทางถึง ก็คือ Test and Go นั่นแหละ ข้อกำหนดเรื่องการอนุมัติเข้าประเทศล่วงหน้าและมาตรการกักตัวก็หน้าเบ้ เอ่อ ลงทะเบียน Thailand Pass และ Test and Go ก็คือไม่ผ่านไม่ผ่าน แดงๆทั้งคู่ พอมาลดีฟ ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า สหราชอาณาจักรคืออังกฤษว่างเปล่า นอร์เวย์ว่างเปล่า ไม่ต้องทำอะไรเลย เดนมาร์กว่างเปล่า เม็กซิโกว่างเปล่า ฝรั่งเศสว่างเปล่า แต่มีดอกจันอยู่นิดหนึ่ง สเปนกับเยอรมนี ก็ยังมีอยู่แต่เป็นหน้ายิ้มสีเขียว ก็คือออฟรู้ว่าแค่โชว์ใบฉีดวัคซีนก็เข้าได้ ไม่ต้องขออนุมัติ ไม่ต้องลงทะเบียน ไม่ต้องตรวจก่อนเดินทาง ไม่ต้องกักตัว อิตาลีไม่มีไม่มี สวิตเซอร์แลนด์ว่างเปล่า เออจำได้ว่าอิตาลีนี่เขาก็ยังมีอยู่นิดนึงก็คือถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็โชว์ใบฉีดวัคซีนจบ ถ้าไม่ฉีดวัคซีนก็ตรวจโควิดก่อนเข้า เอ่อกัมพูชาไม่มี อินเดียไม่มี ยู เอ อี ไม่มี อียิปต์ไม่มี โอ้โห มันเยอะกันอย่างนี้เลยนะ อ้อ แต่มีหมายเหตุสำหรับดอกจันก็คือ หมายถึงว่าไม่มีอะไรเลยสำหรับคนที่ได้ฉีดวัคซีนครบ ก็จะมีห้าประเทศบนๆนี้นะครับ ที่แม้แต่ไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ไม่มีมาตรการใดๆ ก็จะมีประเทศดอกจันนั่นแหละที่ที่ยกเลิกให้หมดสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับ ที่ทุกคนเขารู้กันหมดแล้วว่ามันไม่จำเป็นต้องป้องกันอะไรนะ แต่ว่าคือคนจัดการประเทศชุดนี้ก็ยังจะพยายามมีเหตุผลสารพัดในการที่จะค่อยๆเลิกนะครับ ทั้งที่จริงๆมันต้องเลิกทุกอย่างได้แล้ว อ่า แล้วตอนนี้ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ